สวัสดีค่ะวันวานเองค่ะ แล้วก็น้องเล็กนะคะ วันนี้เราสองคนจะมารีวิวของกินก่อนนอนกันค่ะ ซึ่งวันนี้จะรีวิวขนม Little C ตัวนี้ค่ะ เป็นขนมปังฮอกไกโดนะคะไส้ครีมนมสดฮอกไกโด แล้วก็เป็นตัว Croissant นะคะ ซึ่งตัวนี้วันซื้อมาจากสนามบินดอนเมืองนะคะ แต่ว่าถามเขาอยู่เขาไม่มีหน้าร้านคือเขาจะออกบูธตามงานต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวแรกก็คือ Croissant ค่ะ Croissant ค่ะ กล่องหนึ่งมี3ชิ้นนะ กล่องนี้ชิ้นละ55 บาทนะคะ
Okay.
นี่ค่ะจะได้เดี๋ยวแกะออกมาใส่จานให้ ชึบ โอ้ยสวยงามมาก นี่นะคะ ดู Croissant ค่ะ นี่นะคะ Croissant แบบว่าชิ้นใหญ่มากแล้วก็เย็นมาก เขาบอกว่าข้างในมีครีมด้วยนะ ไม่เคยกินเลยอ่ะ มัน อร่อยอยู่แต่ว่า มันไม่กรอบอ่ะ คือความหมายชอบกิน Croissant กรอบๆแต่ว่าอันเนี้ยเขาให้แช่เย็นไง พอแช่เย็นเราก็ไม่กล้าไปอบเนาะ อบมันก็จะไม่รู้เดี๋ยวครีมมันจะละลายหรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังกินไม่ถึงครีมนะ กัดไปแค่ตรงแป้งนะคะ เจอครีมไหมยัง
เห็นละ
เจอครีมข้างในแล้วค่ะ
แต่มันก็ชั้นเยอะนะ
ทำมันเยอะจริงๆ แล้วก็ข้างหน้าเลยน้ำตาลไอซิ่งด้วย ครีมอร่อยมากเลยค่ะ
Wow.
อร่อยว่ะ
อืม
ครีมเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ย
คือเป็น Croissant เย็นแหละว่าง่ายๆเพราะว่ามันเป็นครีมสดอ่ะ
อร่อยจนหมามองเลยค่ะตอนนี้ ตัวเนี้ย ถึงว่าแป้ง Croissant มันจะไม่กรอบเหมือน Croissant ที่มันเอาไปอบร้อนได้เนาะแต่แบบว่า เวลากินเย็นๆอ่ะครีมมันแบบว่าเย็นชื่นใจมากแล้วก็แบบหอมอร่อย กลิ่นก็หอมด้วย มีคนบอกว่าไปเข้าช่องฟรีซด้วยนะ บอกว่าให้เข้าช่องฟรีซแล้วมันจะอร่อยมากค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าช่องฟรีซนะ เราเข้าช่องธรรมดา แต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะเนี่ย ตัวนี้ผ่านเลยนะเนี่ย ถ้า Little C แวะไปไหนอย่าลืมไปซื้อ Croissant เขานะ อร่อยมากเลย แล้วก็ ชิ้นละ55ก็ไม่แพง เพราะว่า Croissant ในอุดรอ่ะ ชิ้นหนึ่งแพงกว่า55บาทอีกจะบอกให้ เอาเป็นว่า ต่อไปเราจะชิมขนมปังเขานะคะ ขนมปังไส้ครีมฮอกไกโดนะคะ มีรสช็อกโกแลตกับรสครีมสดนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ จากการกิน Croissant ชิ้นเมื่อกี้นะคะ อิ่มมากค่ะ ฉะนั้นขนมปังกล่องนี้นะคะ วานกับเล็กจะแบ่งกันรีวิวคนละชิ้นนะคะ ซึ่งมันจะรีวิวรสช็อกโกแลตนะคะ เล็กจะรีวิวรสครีมสดนะคะ วันซื้อเซต6ชิ้นมานะคะ ชิ้นละ 25 บาทค่ะ กล่องนี้150 บาทนะคะ คนละชิ้นนะคะ ให้น้องเล็กกินรสครีมสดก่อน
ขนมปัง ครีม ครีมก็น่าจะเหมือนตัวครัวซอง
ไม่ตกลงมา เป็นไงบ้าง
กินโดนแต่ขนมปัง แล้วก่อน
เดี๋ยวนะไส้มันควรจะอยู่ตรงกลางใช่ป่ะ
ขนมปังก็โอเคอยู่ คือพอเข้าตู้เย็นแล้วมันก็ไม่ได้แบบแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะขนมปังบางอันมันเข้าตู้เย็นมันจะแข็งไง
ก็อร่อยดี ครีมก็ตัวเดียวกันกับ Croissant
ชิมตัวเดียวกันเลยเหรอ อ่ะ งั้นเรามารีวิวช็อกโกแลตบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เย็นอะเพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นมา นี่คือแบบว่า ลงเครื่องวันนี้แล้วก็แบบว่าแบกมาจากเครื่องบินเลยนะเนี่ย นี่ค่ะช็อกโกแลตนะคะ ข้างบนคือเขาทาเนยหรือเขาราดน้ำตาลไอซิ่ง
ไอซิ่ง
ไอซิ่งเหรอ แต่มันละลายเหมือนมันแบบมันเป็นเนยเลย เราจะไม่กัดแบบน้องเล็กนะคะ เราจะทำแบบพิเศษนะคะ เราจะแบะครึ่งนะคะ นี่ไส้ไหลไส้ไหล
คาราเมลแบบคล้ายๆกับคัสตาร์ดช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
กินแบบ กินเหมือนชาจากช็อกโกแลตเลย
ไส้สีขาว
อร่อยอ่ะ
แต่กินเยอะๆก็แอบเลี่ยนนะ
ใช่ใช่
ไส้ครีมมันหวานไง
คือปกติอ่ะ มันไม่ค่อยกินพวกโกโก้หรืออะไรที่มันขมๆไง แต่ช็อกโกแลตก็มีกินบ้างแต่ชอบกินอันหวานๆ อันนี้จะออกมีความขม เหมือนตอนกินไอ้นี่เลยว่ะ ไอ้นมช็อกโกแลตของเซเว่นอ่ะ คล้ายๆอย่างนั้นเลยโกโก้ของเซเว่นอ่ะ ประมาณอย่างนั้นเลย ตอนนี้มีคนอยากกินด้วยค่ะ แจ้มานี่เลย เราจะอยากกินด้วยนะคะ ตอนนี้ มานั่งดูละ กินไม่ได้ครับ หมากินแล้วหมาจะเป็นบ้านะครับ ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้คนกินก็จะเป็นบ้าแล้วค่ะ <laughs> อิ่มมาก แต่แบบว่า ขนมปังอ่ะ นุ่มค่ะ นุ่มจริงๆ แล้วแบบว่ามีความเย็นด้วย มันก็กินแล้วมันก็ดูแบบแอบแบบกินแล้วชื่นใจนิดนึงเพราะมันเย็นไง เย็นแล้วมันก็นุ่ม มันไม่ได้แข็ง ช็อกโกแลต ก็เป็นแบบว่าขมๆหน่อย แต่มันก็เหมือนกับ ถ้าเป็นพวกแบบช็อกโกแลตแท้มันก็ต้องขมเลยเนาะใช่ไหมล่ะ ตัวนี้นะ Croissant เนี่ย ให้เต็ม10เลย เพราะว่า Croissant เนี่ยชอบมาก อร่อยมาก แต่ว่า ถ้ามันกรอบกว่านี้ก็จะดีนะคะแต่เพิ่งอ่านเจอที่กล่องเขาบอกว่าอุ่นได้นะ อุ่นได้ แต่เราก็กลัวอุ่นแล้วมันจะแบบครีมละลายไง จริงๆพวกขนมปังใส่ครีมควรจะกินเย็นๆถึงจะอร่อยเนาะ เอาเป็นว่า รีวิวขนมปังในวันนี้นะคะ ของ Little C นะคะ ทั้ง Croissant ขนมปังนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปติดตามเพจหรือว่า <laughs> Facebook หรือไลน์ของ Little C นะคะ วันหน้าจะเป็นรีวิวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ